ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งลูกนกเนาะ หลังจากลงคลิปไปคลิปที่แล้วเนาะ ไปตัดหญ้าเราเห็นลูกนก วันนี้ทางพี่น้องเลยคอมเมนต์มาว่า อยากเบิ่งลูกนกว่าตอนนี้มันเป็นจั่งใดเนาะ ใหญ่ส่ำใดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเนาะ ว่ามันใหญ่ส่ำใดแล้ว เป็นลูกนกเจ่าแดงเด้อพี่น้องเด้อ ลูกนกเจ่าแดง ตัดหญ้าออกแล้ว แต่มันยังอยู่อยู่มั้งผมว่า เพราะว่าเอาหญ้าปกไว้อยู่เนาะ โอ้ ต้นมันก็งามขนาดเลย ฝนตกมาใส่น้ำมีแล้วพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามัวดินมาเมื่อนั้นเราตกอย่างแฮงเลย ตัดหญ้านำกับเล่นนำกับบ่ทัน น้ำกับบ่เซ่ปานใด อยู่หว่างใดเนาะบาดนี้ โอ้ อยู่นี่ อยู่นี่ ปกไปอยู่ใหญ่ส่ำใดแล้วครับ ใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะ โอ้ อยากกิน อยากกินอาหาร ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง ใหญ่เติบแล้ว ใหญ่เติบแล้ว สามตัวแล้ว ตอนมาเบิ่งมื้อนั้น ตอนตัดหญ้า มีสองตัวกับไข่หน่วยหนึ่ง โอ้ จิกขนาด นี่ธรรมชาติเนาะ มันว่ามันหยังสิมา นั้นมันก็อย่าคาบแหละ ธรรมชาติของนก คือเดียวกับคนแล้วเนาะครับเนาะ มันหยังมาเฮ็ดใส่กูเนาะ มึงสิว่าแหละเนาะ นกเจ่าแดง ลูกนกเจ่าแดงเด้อ บ่ได้แท้ เห็นแม่มันแล้วบินออกไป ปึ๊ดออกไปละ นี่แหละครับ ใหญ่เติบแล้ว ป่งขนป่งหยังละ เดี๋ยวอีกจัก 4-5 มื้อนี่อาจสิบินได้ อาจสิไปเลยเลยครับนี่ บ่อยู่แล้ว นะ ใส่บุบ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 เลย ธรรมชาติสร้างมันมา ไปยังบ่ได้ ไปยังบ่ได้ ฮึดฮึดฮึด ไม่ใช่อาหารเด้อ มันบ่แม่นอาหารเด้อ นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น วิธีป้องกันตัว ขนาดตัวน้อยๆ เลยนี่พี่น้อง ตัวใหญ่นี่ โอ้ อันตราย อุ้ย นั่น พึ่ง พึ่ง พึ่งใส่แล้ว ตาจ้องใส่อย่างเดียว ต้องจ้องใส่กล้องอย่างเดียวตัวนี้ นั่น การต่อสู้เหรอ นั่นนั่นนั่น โว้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  <laughs> นะ พาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละครับ ธรรมชาติของนก ของลูกนกเนาะ อ๋อ พึ่งไปพึ่งมา พึ่งไปพึ่งมา <laughs> จะต่อสู้เหรอ ต่อสู้เหรอ นั่น เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสไตล์บ่าววุธเนี่ยเด้อครับเด้อ สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อๆ ไปเนาะ คลิปแปลกๆ แล้วว่าคลิปเกี่ยวกับกินเที่ยววิถีอีสานครับ นั่น นั่น จ้า จริงจ้า จริงจ้า นั่น สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้เนาะครับผมเนาะ นี่ครับ ตัดหญ้าแล้วก็ ข้าวก็เริ่มป่งขึ้นมาแล้ว ไว้ติดตามต่อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ